พบแมลงวันเป็นพาหะแบคทีเรียกว่า 600 ชนิด สนับสนุนโดย WRC88 แมลงวันที่ทุกคนรู้กันดีว่าเป็นพาหะนำความสกปรกและเชื้อโรค อาจเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขอนามัยของคนเราหนักกว่าที่เคยคิดกัน ผลการศึกษาล่าสุดที่เผยแพร่ในวารสาร Scientific Report ระบุว่า แมลงวันเป็นพาหะนำเชื้อแบคทีเรียกว่า 600 ชนิด ซึ่งในจำนวนนี้หลายชนิดทำให้เกิดโรค เช่นโลหิตเป็นพิษ หรือปอดอักเสบได้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตทในสหรัฐ ได้ถอดรหัสพันธุกรรม และจุลชีพที่พบอยู่ตามร่างกายของแมลงวันบ้าน ซึ่งเป็นแมลงวันที่พบได้ทั่วโลก และในแมลงวันหัวเขียว ซึ่งพบในเขตร้อน ทำให้ทราบว่าแมลงวันบ้านเป็นพาหะของเชื้อแบคทีเรียมากถึง 351 ชนิด และแมลงวันหัวเขียวเป็นพาหะของเชื้อแบคทีเรียถึง 316 ชนิด การทดลองก่อนหน้านี้พบว่าแมลงวันสามารถแพร่เชื้อโรคได้หลายทาง โดยใช้ทั้งเท้า ขา และปีกของมัน โดยเรียกได้ว่าทุกย่างก้าวความเคลื่อนไหวของแมลงวันนั้น สามารถแพร่เชื้อโรคได้ตลอดเวลา ผู้ร่วมทำการวิจัยครั้งนี้บอกว่า ผู้คนส่วนใหญ่รู้ดีว่าแมลงวันเป็นพาหะนำโรค แต่ไม่ตระหนักถึงขอบเขตและระดับความรุนแรงที่แมลงวันสามารถทำให้เกิดโรคติดต่อขึ้นได้ ส่วนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็มักจะละเลย มองข้ามความเป็นไปได้ที่แมลงวันอาจทำให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ซึ่งลุกลามได้อย่างรวดเร็ว แมลงวันบ้านนั้นชอบอยู่ตามกองขยะ ตอมอาหารบูดเน่าซากพืชซากสัตว์และมูลสกปรก ส่วนแมลงวันหัวเขียวชอบตอมซากสัตว์เป็นพิเศษ โดยพบได้บ่อยในเขตเมืองตามโรงฆ่าสัตว์หรือโรงงานที่มีการแปรรูปเนื้อ ทำให้ไม่แปลกหากแมลงวันจะเป็นสื่อกลาง และตัวแพร่กระจายโรคต่างๆ หากชอบฝากกดแชร์ กดติดตาม พบกับสกู๊ปความรู้ดีๆ ได้ในตอนหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ